สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์ วันนี้เช้าวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ เรามาดูมุมมองตลาดทองคำกันเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยราคาได้มีการย่อ ลงมา นี่ time frame หนึ่ง เอช เริ่มการย่อลงมาและตรงเนี้ย มีการดีดขึ้นไป พอดีดขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ประมาณ สิบ จุดได้ ราคาก็เลยเกิดการ reject ตวัดตบกลับลงมาตรงนี้ และเกิด จังหวะดีดกลับขึ้นไปอีกครั้ง ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า มันเป็นแรง buy สวนกลับขึ้นไปได้ทันที แต่ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม อ่ะอย่างแรกเลย key หลักก็คือเราต้องดูเทรนด์ก่อนครับ เทรนด์เนี่ยมันยังคงเป็นทิศในฝั่ง bullish หรือทิศในฝั่งขาขึ้น ซึ่ง time frame สี่ เอช เนี่ยยังเป็นฝั่งขาขึ้นอยู่ เนี่ยราคามันวิ่งมาแบบเนี้ย มันยังไม่ได้หลุด low เนี่ยเราก็รู้แล้ว อ๋อ งั้นเราก็หาแนวรับเผื่อไว้ เนี่ยแนวรับตราบใดก็ตามยังไม่หลุด low ก่อนหน้าของ สี่ เอช low ก่อนหน้าของ สี่ เอช อยู่ตรงไหนครับ ก็คือแถว สองหกสองห้า แล้วก็ไปดู key ย่อยครับ หรือโครงสร้างย่อยภายใน ว่าโครงสร้างย่อยภายในของ time frame สี่ เอช เนี่ยมันวิ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เราก็จะเห็นชุดนี้ แล้วเราก็จะไปย่อยดู time frame ที่มันเล็กลงไปอีก เนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะเมื่อวานเนี่ย ราคาเนี่ยตรงไหนบ้างที่มันเป็นแนวรับที่มันมีนัยยะสำคัญบ้างนะครับ ก็คือแถวๆตรงนี้ โซนแรกทำไม ผมเขียนไว้ละเนี่ยโซนหนึ่งกับโซนสองทำไมโซนหนึ่งถึงเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญ ราคามันวิ่งลงมาแบบนี้ บนลายย่อย แล้วเกิดการดีดกลับขึ้นมาแบบนี้ มาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ <coughs> ดูจังหวะนี้ก่อนนะครับผม ก็คือ จังหวะเนี้ย ถ้าหากเราไปดูโครงสร้างของ time frame หนึ่ง เอช ผมยังคงต้องบอกว่าอ้าว time frame หนึ่ง เอช มันยังไม่ใช่เทรนขาลงนี่ เนี่ยการที่มันลงมาตรงเนี้ย มันยังไม่ได้หลุด low ก่อนหน้าเนี่ย low ก่อนหน้ามันอยู่ตรงนี้ ไอ้ไส้นี้ยังไม่ต้องมองนะครับ ผมจะเล่าตรงนี้ก่อน เนี่ย ลงมามันเลยมีการอะไร แรงซื้อเกิดขึ้น ขึ้นไปได้ประมาณ สิบ จุด จากนั้น ตลาดก็เลยตบกลับลงมา ซึ่งจังหวะที่มันตบกลับลงมาช่วงนี้น่า <coughs> น่าจะเป็นช่วงข่าวกล่องแดงนะครับผม พอตบกลับลงมา หลายคนจะเริ่มไม่กล้าซื้อแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวว่าราคามันจะลงไปต่อเลย แต่หากเรามีเรื่องของกราฟหรือมองของภาพรวมหาแนวรับแนวต้านไว้ก่อน เราก็จะรู้ว่า อ๋อ เฮ้ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันยังคงเป็นแนวรับที่สามารถที่จะหาจังหวะซื้อได้นี่หว่า เพราะโครงสร้างของ time frame ใหญ่มันยังไม่ได้เสียทรง และในขณะเดียวกันไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นแนวรับที่มี Fibo กองกันอยู่หลาย Fibo มันเลยเป็นแนวรับในแรงซื้อเกิดขึ้น ราคาก็เลยเกิดการ reject pullback กลับขึ้นไปได้อีกรอบนั่นเอง อันนี้ก็คือ คร่าวๆของจังหวะเมื่อวานช่วงดึก นะครับผมคราวนี้ เรามาดู สภาวะของปัจจุบันกันว่าปัจจุบันเนี่ยเราควรที่จะมีมุมมองในการเทรด แบบไหนดีนะครับผมโดยมุมมองส่วนตัวตอนเนี้ยผมต้องขอไปพูดถึง time frame สี่ เอช ก่อนอีกรอบ ถ้าพูดถึง time frame ใหญ่นะตอนเนี้ยผมยังคงต้องบอกว่ามันยังเป็นขาขึ้นแหละ และตอนนี้มันมีกรอบปรับฐานขนาดใหญ่อยู่ที่ สองหกแปดห้า ถึง สองหกสองห้า ซึ่ง หลายครั้งอ่ะเดี๋ยวผมขอลบก่อน ซึ่งหลายครั้งที่ผมบอกก็คือเวลามันวิ่งอยู่ในภายในกรอบปรับฐานเนี่ย จุดในการเข้าให้รู้สึกสบายใจมากที่สุดก็คือเราจะ เล่นที่ตูด หรือเล่นที่ยอด ตรงนี้ ตรงกลาง ช่วงนี้ เราจะไม่ค่อยเข้าเทรดกัน ถ้าหากเราอยากจะเล่นเป็นวงสวิงกรอบ ใหญ่ภายในกรอบปรับฐานนะครับ คราวนี้อ่ะเราก็ตีแนวคร่าวๆไว้ก่อนอ่ะถ้าแถวเนี้ยมันก็เรียกว่าเป็นแนวต้านอ่ะถ้าลงมาตรงนี้ได้อีกรอบเนี่ย มันก็เรียกว่าเป็นแนวรับนั่นแหละ ประมาณนี้ก่อน <coughs> คราวนี้เราค่อยๆไปย่อยดูโครงสร้างย่อยภายในกันครับ โครงสร้างย่อยภายในณปัจจุบันตอนเนี้ย time frame ย่อยวิ่งเป็นเทรนอะไรอยู่อ่ะเราค่อยๆมาดูกัน time frame ย่อยตอนนี้หากเรามาค่อยๆเปิดที่ time frame สิบห้า สิบห้า จะเห็นว่าราคาวิ่งมาอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ มีการอะไรครับ เสียทรงเกิดขึ้น และอยู่ๆเมื่อวานจังหวะเมื่อวานที่ผมเพิ่งไล่ไป เกิดการ pull back กลับขึ้นมา break high ได้อีกรอบและอะไรครับ ย่อลงมาทดสอบอีกรอบไม่หลุด low ตอนนี้ สิบห้า คืออะไรครับ สิบห้า เริ่มวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งแหละ ตอนนี้ สิบห้า เริ่มเป็นวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่คราวนี้อ่ะค่อยๆมาดูต่อ คราวนี้เรามาเปิดที่ time frame หนึ่ง เอช อ้าวแล้ว time frame หนึ่ง เอช ล่ะ <coughs> เป็นเทรนอะไร time frame หนึ่ง เอช เป็นเทรนอะไรครับ เริ่มวิ่งเป็นเทรนขาลง คราวนี้ สิบห้า ขึ้น หนึ่ง เอช ลง สี่ เอช ขึ้น คำถามคือ จะเทรดยังไงดี นี่แหละครับ เราต้องรู้ก่อน คุณจะเทรดบน time frame ไหน เช่นตอนเนี้ยถ้าคุณอยากจะเทรดบน time frame หนึ่ง เอช คีย์หลักสำคัญก็คือ lower time frame ที่มันเล็กกว่า time frame หนึ่ง เอช ต้องเสียทรงให้คุณเห็นก่อน และคุณต้องหาแนวต้านของนัยยะสำคัญ ในรอบนี้ก่อนว่านัยยะสำคัญมันมีโอกาสตรงไหนบ้างที่ราคาจะเกิดการชน แล้วเกิดการทำให้ time frame หนึ่ง เอช ที่มันเป็นขาลงอยู่เนี่ย เกิดการ ย่อ oversold อีกรอบหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะคีย์หลักสำคัญก็คือ หนึ่ง มันห้ามผ่าน high ก่อนหน้า ซึ่งปัจจุบันเนี่ย คือ high ก่อนหน้าของมัน ดังนั้นแนวตรงเนี้ยคือ key หลักสำคัญ สอง ถ้าคุณอยากจะเปิด short เพราะมองว่า หนึ่ง เอช เป็นเทรนขาลง ต้องรอ lower time frame เกิดการ confirm การเสียทรงก่อน สิบห้า เกิดยังครับ ยังไม่ได้เกิด แต่ตอนนี้ สิบห้า มันบอกว่าอะไร มันบอกว่ามันเริ่มไม่ผ่าน high นะ แต่มันยังไม่ได้บอกว่ามันเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงนะ ดังนั้นตรงเนี้ยคุณจะเข้า short ก็ได้ ความเสี่ยงก็คือมันยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนให้คุณเห็นกับตา แต่คุณแค่คาดการไว้ล่วงหน้าว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพลิกกลับตัวทำให้ time frame หนึ่งชั่วโมงเกิดการลงนะ มาแบบนี้ด้วยอะไร ด้วยให้ สิบห้า หลุด low แบบนี้ ดังนั้นคุณจะเข้าเทรดตรงนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะรอให้เห็นการเสียทรงกับตาก่อนก็ได้ แล้วค่อยมา short จังหวะที่สองแบบนี้ ดังนั้นหากณตอนเนี้ยคนที่เขาจะเข้าเทรดด้วยการดัก short รอจังหวะที่สองให้มันเกิดแบบเนี้ย แต่อยู่ๆกราฟมันขึ้นไปต่อเลย เขาก็ยังไม่เสียตังค์ไงครับ เพราะกราฟมันยังไม่ได้เกิดให้เขาเห็น แต่กลับกันคนที่เขาเทรดด้วยการคาดหวังว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพลิกกลับตัวนะ เขาเข้าตรงนี้เลย ระหว่าง cut ตรงเนี้ย ถ้าใช่อ่ะเขาก็จะได้ตั้งแต่ต้นรอบ แต่ถ้าไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเขาก็โดน cut เอง ดังนั้นมันอยู่ที่ risk reward และการ เอ็ม เอ็ม แผนการเล่นของคุณมากกว่านะครับผม ดังนั้นมุมมองของผมตอนนี้ก็คือ ถามว่าตรงเนี้ย short ได้ไหม ถ้าหากอยากจะเล่นระยะสั้นผมก็ต้องตอบว่าสามารถ short ได้ครับผม โดย เดี๋ยวผมจะไปขอดู time frame อีกสัก time frame เหมือนว่ามันมีนัยยะสำคัญตรงไหนอีกไหมอ่ะถ้าตถ้าตอนเนี้ยผมมาดู time frame ที่ สอง เอช ด้วย time frame สอง เอช เนี่ยมันวิ่งเป็นฝั่งขาขึ้น ดังนั้นถ้า time frame สอง เอช วิ่งเป็นฝั่งขาขึ้น สี่ เอช ก็เป็นฝั่งขาขึ้นแต่ หนึ่ง เอช เริ่มเป็นขาลง ดังนั้นผมอาจจะให้ข้อสังเกตว่าถ้าหากคุณอยากจะเล่นดัก short ที่ time frame หนึ่ง เอช key หลักสำคัญก็คือไม่ควร break high แถวๆนี้อ่ะผมจะให้อีกโซนแล้วกันก็คือแถวๆตรงนี้ ผมให้เป็นสองโซนเผื่อไว้แล้วกัน เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนสีก่อนอ่ะตรงนี้คือสามารถหาจังหวะดัก short ได้ อันนี้คือเล่นภายในระหว่างกึ่งกลางกรอบปรับฐานจำได้ไหมครับว่าตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่บนกรอบปรับฐานขนาดใหญ่ของ time frame สี่ สี่ เอช ซึ่งเรากำลังเป็นรายย่อยเข้ามาเล่นภายในสวิงแคบๆตรงนี้อยู่ ดังนั้น การเล่นตรงเนี้ยถ้าหากคุณอยากจะเปิด short เนี่ยคุณก็สามารถทำได้แต่คุณต้องเข้าใจเงื่อนไขและเข้าใจภาพรวมของตลาดก่อนดังนั้นตรงเนี้ยสามารถหาจังหวะเปิด short ได้ เพื่อลุ้นอะไรครับลุ้นให้อย่างน้อย time frame หนึ่งชั่วโมงเกิดการลง oversold ก็ได้หรือคุณไม่จำเป็นต้องคาดหวังให้ หนึ่ง เอช มัน sto ลงมาแบบนี้ก็ได้คุณคาดหวังเมื่อ ราคามันวิ่งลงมาตามจุดที่คุณต้องการคุณก็สามารถปิดไปได้เลยอะ ลงมา สี่จุด ห้า จุดแบ่งปิดที่เหลือลุ้น your profit run ไปต่อก็ได้เพื่อลุ้นอะไรเพื่อลุ้นให้มันหลุด low ลงไปต่อแรงๆเลยก็ได้อะไรก็ได้อย่างน้อยเรามี ที พี เข้ากระเป๋าแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือแนวในการดัก short นะครับผม ส่วน หากราคาอ่ะแผนแรกนะครับตรงนี้อาจจะเป็นแนวในการดัก short จริงๆตรงนี้ถามว่า short ได้ไหมก็ได้ เนี่ยมันจะเป็นแนวตรงนี้ในการดัก short สามารถดัก short ได้กันสามแนวแต่อย่างน้อย มือใหม่ควรรอ confirm จาก lower time frame ก่อนนะครับ และในขณะเดียวกันหากราคา อยู่ๆย้อนกลับลงมาเลย เราจะกลับมาเล่นหน้า buy แทนตราบใดก็ตามยังไม่หลุดสองหกสองห้า อ่ะคราวนี้เราจะมาหาแนวรับกันนะครับ แนวรับสำหรับวันนี้หากราคาเนี่ยมันเริ่มเสียทรงลงมาต่อแล้วกัน <coughs> หากราคาเริ่มเสียทรงลงมาต่อผมก็เนี่ยมันก็จะเป็นแนวรับแถวๆช่วงนี้แหละครับสองหกสามห้าถึงประมาณสองหกสองสี่ที่เป็นแนวรับในการที่จะตีปิงปองเด้งกลับขึ้นไปสมมุตินะครับวันนี้ราคา เนี่ยสมมุติตรงนี้มันดันลงมาเลย ดันลงมาเนี่ยสมมุติคนดัก S อ่ะ S ลงมาได้จริงอยู่ๆลงมาหลุดโลลงมาตรงนี้ต่อเราจะมาหาจังหวะดัก L ตีปิงปองกลับขึ้นไปกัน เนี่ย ดังนั้นภายในกรอบปรับฐานเนี่ยผมเลยบอกว่ามันสามารถที่จะมีมุมมองเล่นได้ทั้งหน้า short และหน้า L แต่เราต้องเข้าใจเงื่อนไขของ เทรนณตอนนั้นๆก่อนว่าเรามีมุมมองที่จะเทรดรูปแบบไหนแล้วแผนของเราคืออะไร ดังนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีนะครับ ก็คือวันนี้ หาก ราคามีการเริ่มเสียทรง หรือเริ่มเกิด reaction อะไรก็ตามแต่ ตามแนวต้านพวกนี้ ผมจะหาจังหวะดัก short และในขณะเดียวกัน หากราคาย้อนกลับมาข้างล่างตรงนี้ต่อ ผมจะหาจังหวะดัก L กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ อืมเดี๋ยวผมขอ recheck อีกทีก่อน อืม ถ้าขึ้นมาตรง สองหกเจ็ดเจ็ด แต่แต่ว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะ มุมมองส่วนตัวของผม ผมไม่อยากให้ขึ้นมาถึงนี่ สองหกเจ็ดเจ็ด ถึงเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดมันลากขึ้นมาต่อได้ถึงเนี่ย ผมมองว่าอาจจะไปทำ all time high ใหม่ละ อาจจะลุ้นเบรกแลบขึ้นไปต่อเลยก็ได้ ดังนั้น ลึกๆจริงๆก็คือ อ่ะ ถ้าอยากจะ ถ้าอยากจะย่อก่อนหรืออยากจะลงมาทดสอบไอ้ตรงนี้ก่อนอีกรอบหนึ่ง ไม่ควรจะเบรกตรงนี้นะ โดยมุมมองส่วนตัวของผมนะ อ่ะ แล้วก็ผมลืมบอกครับผม นอกจากการที่เราจะมาหาจังหวะดัก L แล้วในกรณีที่สมมุติเราเปิด S มาตรงเนี้ยราคาย้อนกลับมา ตรงนี้ นอกจากตรงนี้แล้วมันจะมีแนวรับระหว่างทางก่อนครับผม อาจจะลงมาไม่ถึงนี่ก็ได้ อาจจะลงมาหาแนวรับตามพวกนี้ก็ได้นะครับ นี่ ก็คือโลก่อนหน้าของ หนึ่ง เอช เนี่ย ก็อาจจะเป็นแนวรับแถวๆตรงนี้ <coughs> นี่ครับผม แล้วก็ผมให้เป็นแถวๆตรงนี้ ให้เป็นสามแนวตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ผมให้ลึกหน่อย ประมาณนี้นะครับผม หากคนเปิด S ราคาย้อนกลับลงมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ให้เฝ้าระวังหรือควรแบ่ง ที พี ก่อน เพราะมันอาจจะเกิดการสวิงกลับขึ้นไปได้เลยก็ได้เช่นกัน เพราะมันก็ถือว่าเป็นแนวรับที่มีนัยยะด้วยเช่นกันนะครับผม ดังนั้นในมุมมองตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเทรดหน้าขึ้นหรือหน้าลงเนี่ย ผมก็มองว่ามันวิ่งอยู่ภายในกรอบปรับฐานอยู่ ก็เล่นด้วยความไม่โลภดีดีกว่า ก็ควรที่จะแบบแบ่งปิด ที พี ทำกำไรก่อนนะครับผม แต่ส่วนแนวรับตรงเนี้ยที่ผมบอกไว้ หากราคาย้อนกลับมา หากเบรกขึ้นไปต่อตรงเนี้ย แนวรับตรงเนี้ยจะยกเลิกนะครับ เนี่ย หากราคามันเบรกขึ้นไปตรงนี้ได้ต่อ แนวรับตรงนี้จะยกเลิก เราต้องมาไล่หาแนวรับกันใหม่อีกที ระหว่างทางนะครับผม อันนี้ก็คือมุมมองของทองคำประจำวันที่สี่ตุลาคมนะครับผม วันนี้ก็กราฟค่อนข้างที่จะเทรดยากหน่อยมองยากหน่อย ยังไงก็แล้วแต่ใครรู้สึกว่าวันนี้กราฟค่อนข้างดูยากก็อาจจะเป็นผู้เล่นรอให้กราฟมันดูรู้เรื่องกว่านี้ก่อนก็ค่อยกลับมาเทรดก็ได้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ